สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเล่นแบบหนีน้ำกันเหมือนเดิม เอาน้ำแบบ เอาน้ำ Skibidi เลยครับหยอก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  <laughs> หยอกหยอกผู้เล่นผู้เล่น เรามาเล่นแบบหนีน้ำเช่นเคยนะ ขออีกสักคลิปแล้วกันแบบหนีน้ำนะ คิดถึง ไม่เล่นนานละไม่ได้อัดนานละ เป็นเดือนละไม่ได้อัดเนี่ยถามว่าทำไมเหรอขี้เกียจ <laughs> ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงเกมนะครับ อาจจะไม่แหลกนะ ในคอมใหม่ แต่ฝีมืออาจจะตกนะทุกคนขอโทษนะฝีมือตก ไม่เก่งหรอกผมเนี่ย ต้องมาดูพวกแบบช่องดังๆ ไม่เก่งหรอก ผมเนี่ย เห็นไหมที่ผมกระโดดได้ไวๆอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะ ประสบการณ์ล้วนๆ ไม่ได้เก่งอะไรเลย ไม่ตึงเลยเลย ประสบการณ์ล้วนๆ โอ้ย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 กดปุ่มดิ <laughs> เดี๋ยวมันจะพลาดเพราะไม่กดปุ่มนั่นแหละ ชึบ ลง ชึบชึบ เออ ตรงนี้แหละ คนไทย มีคนเป็นคนไทยด้วย โอ้ยกดปุ่มกดปุ่ม โอ้ลาวามาละ คลิปมันจะแหลกปะวะ ไม่รู้อะ เพลงโคตรเร้าใจ คลิปมันไม่มีเสียงเพลงมันไม่สนุกอะทุกคน ผมคิดว่า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกดปุ่มไม่โดน นี่แหละมันจะตายเพราะอย่างเงี้ยแหละ กดปุ่มไม่โดน ติด pro player เกินไปอะทุกคน ติดการเลียนแบบ pro player เวลาอัดคลิปนี่ผมจะเล่นดีตลอด เวลาเล่นแบบคนเดียวนี่แบบ โอ้โห เละ สภาพ แบบสภาพ สภาพ สภาพ แบบสภาพ สภาพ เละ ผมเล่นแบบหลังคลิปเนี่ยคือเละในเละแล้ว อันนี้เริ่มเละแล้ว เฮ้ย มันเป็นพื้นน้ำแข็งใช่เหรอ โอเค ใช่ก็ใช่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวจะตกตก เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังนะทุกคน เมาส์คลิปนี้ไม่ได้ใช้นะ ใช้แค่หมุน ไม่ได้กด กดอาจจะน้อย สัญญาว่าอาจจะ ใช้เมาส์ แต่ไม่ได้สัญญาว่าจะใช้เมาส์เยอะหรือน้อย คลิปนี้ผมสัญญาว่าจะใช้เมาส์น้อย แต่ไม่บอกว่าจะใช้ทำอะไร ประมาณนั้น ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเมาส์นะเพราะผมไม่ได้กด มันแค่ใช้สะบัดหน้าจอเฉยๆ กับเรื่องเลือกด่านอะ ดู เข้าไปออกมาโดดจมลาวาไปเลย มีบ้านด้วย ไม่จมอ่ะ บ้านก่อน บ้านหลังนี้มีอะไรวะ ไม่เรียบร้อย อุ้ยทุกคนดูดิ <laughs> ค้างห้าตก ด่านนี้ด่านนี้ดิ ไอแมปขับรถค่อยไว้ที่หลังนะทุกคนมันพลาดบ่อยไอแมปขับรถอะ กดไปหนี ทำท่ายากให้ดู สักพักตก <laughs> เล่นท่ายากอะไรของผมวะเนี่ย ตรงนี้ปะเอ้าไม่ใช่ตรงนี้เอง มันไม่ได้เหมือนที่เราคุยกันไว้นี่น่า ชิวอุ้ย ปุ่มไม่โดน ไม่ค่อยได้รู้จักด่านนี้เท่าไหร่นะผมไม่ค่อยเล่นแบบนี้นะหนีน้ำนี่กี่เดือนนะวะ ตั้งแต่ที่โดนแฮกรหัสก็ประมาณ มันจะประมาณ4 เดือนละวันนั้นได้ แล้วก็กลับมาเล่นอีกรอบ ก็คลิปนี้แหละ คิดถึงมาก เสียงมันดังกันไปเปล่าวะ น่าจะไม่หรอกนะทุกคน นี่เสียงผมชัดนะ คนดูว่าชัด แต่ว่าคนดูบอกไม่ชัด จนมาเห็นกับตา โอเคไป โดดติดต้นไม้แบบ Free Fire อะไรเงี้ย นั่นไงนั่นไงจะมีคนเป็นนั่นไง โดดติดต้นไม้แบบ Free Fire ปุ๊บปุ๊บเราจะไปถึงให้ถึงด่าน insane ประมาณเล่นประมาณสัก5 ด่านก่อนวันนี้ ด่าน insane เล่นประมาณ5 ด่านก่อนแล้วก็พัก แล้วไปต่อคลิปหน้า ขึ้นเสาได้ปะลูดเสา ลูดเสาได้ปะทุกคนลูดเสา ลูดลงมา ถ้ามีเสียงเพื่อนเข้าขอโทษนะทุกคน แป๊บแป๊บแป๊บมีคนทักมานะทุกคน ถ้ามีเสียงตึ้งไม่ต้องใส่นะมันมีคนทักมา ปล่อย มันนะครับอย่าไปสนใจเสียง แต่ถ้ามีเสียงเข้าใน แบบมีคนพูดน่ะก็ไม่ต้องสนนะผมโทรกับเพื่อนอยู่ อุ้ยอะไรอะ Random Group Battle อ่ะกูต้องทำเสียงคีย์บอร์ดให้ดังตลอดว่ะ สำหรับผมมันไม่รำคาญนะแต่สำหรับคนดูอาจจะรำคาญนะ อย่าให้ถึงครึ่งตัวมากก็พอ ไม่งั้นเดี๋ยวจะจม เดี๋ยวไปนอนจมกองทรายไม่ได้ไม่ได้ มันรัดได้เปล่าวะตรงนี้ น่าจะได้แหละผมเคยเห็นคนรัดอยู่เดี๋ยวนะ มัน auto slide เหรอ ใช่ปะ เออเริ่มอาการเริ่มมา ผมไม่ได้เล่นนาน ผมอาจจะกระโดดไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อนนะ เพราะไม่เล่นนานละ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นี่ไงแล้วก็ตกตามเคย ไม่ได้กระโดดเร็วเหมือนเมื่อก่อนแต่ตกเมื่อก่อนไม่เคยตก หืม ทำไมคนชอบเล่นด่านอะไรแบบนี้วะ อุ๊ยอะไรอะไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยมันมีเพื่อนผมเข้ามานะไม่ต้องไปสังเกตเสียงมันนะ ฟังแค่เสียงผมนั่นแหละ ฟังแค่เสียงผมนะอย่าไปสนใจมันนะ ฟังแค่เสียงผมนะ โคตรเย่ อุ้ยเดี๋ยวลงจ้ำเหรอไม่เอาอย่างนี้ดิไม่เล่น อะไรอ่ะมันตกไปจะตายเปล่า <laughs> ถามเรื่องแปลกๆครับผมเนี่ย ยังไงก็ตายแน่นอน เฮ้ย ใครตกไปมั้งนะ ไม่ค่อยรู้นะเพราะไม่ค่อยได้เล่น ก็ถามว่าทำไมหรอก็คือ ไม่ค่อยเล่นมาถึงว่าไม่เล่นเลย4 เดือนเนี่ยเพิ่งเล่นครั้งเนี้ย โอ้ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนเลยอุ้ยจำทางไม่ได้ อันนี้ด่านใหม่ใครว่าจำได้วะ อันนี้มันด่านใหม่นี้ว่า แล้วก็ตามเพื่อนๆเข้าไป แต่ถ้าเป็น crazy นี่ผมไม่รู้นะ นี่ไง crazy มั้ยล่ะซี่ซี่ ซี่ซี่จริง crazy เออ crazy แค่นี้คงไม่พอ เลซี่เพียงเอ้ยเดี๋ยวนะน่าจะติดลิขสิทธิ์ทำไทยนะจะตกไปก็ตายอันเนี้ย เมื่อกี้มันลงจ้ำผมโดดอะไรของผมอะเมื่อกี้มันลงจ้ำอะเมื่อกี้มันลงจ้ำมันกระโดดระยะไกลอะหน่อย มันกระโดดลงอะ มันกระโดดไกล ลงจ้ำแปลว่าลงแปลว่าไกลจ้ำก็แปลว่ากระโดดนั่นแหละ ไหนๆก็ไม่มีคนบู๊ละเดี๋ยวกูพาไป insane เองทุกคน คลิปนี้เมื่อไหร่มันจะได้เล่น insane อะเป้าหมายคลิปนี้เอา insane ทั้งหนึ่งตาก่อนก็ได้วะ โอ้ เดี๋ยวกู boost เองก็ได้ boost เลยเหรอ boost ใหม่ไม่ใช่ ไปยังไงต่อวะเนี่ย ต้องว่ายน้ำเหรอ ไม่อยากว่ายน้ำข้ามคลองขี้เกียจว่าย ไม่อยากว่ายอ่ะมันร้อนเอ้ยมันหนาว ร้อนเออนั่นไง นั่นไง ผมว่าผมจะตายในตบจอนนั่นแหละ เอาให้ตายในตบจอนในตอนจบ ทางนี้นี่มา มันมีอะไรปะ ผมว่าไอ้ไม้แบบเนี้ยมันหายไปแน่นอน ตาม step นั่นไงนั่นไงตาม step ตาม step รู้ดีเล่นบ่อย ผมเนี่ยเล่นบ่อยสมัยก่อน step นี้เลย เอ้ยต้องไปทางนี้หน่อยไอโหนสลิง เขาเรียกว่าอะไรวะ zipline โอ้โอ้อ้าว อ้าว <laughs> อะไรอ่ะน้อยนะเนี่ยทุกคนทางเป็นอย่างเงี้ยโอ้ กำแพงกองทัพมากู boost เองมาไม่มีใคร boost กู boost เองมาเอาให้ผ่านนะ เอาให้ผ่านนะจ๊ะกูไม่เอาแล้วนะเอาให้ผ่านนะกูขี้เกียจ boost ละ เพชรก็จะหมดเนี่ย น้องหนูๆ สุดยอดจริงๆ เอาว่ายน้ำว่ายน้ำตกตกก็ขึ้นดิขึ้นดิ เอาพังกันหน่อย อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ หืม จบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ นี่แค่นี้เหรอ นี่เหรอ
แฟนกูหายไปไหนเหรอ
อันนี้เพื่อนผมพูดนะอย่าไปสนใจมันนี่ไง
บอกเพื่อน
insane สักด่านหนึ่งผมขอหน่อย insane สักด่านหนึ่ง
โทรมันได้บอกใครเป้ามันไปไหน
เป็นมาเจมันไม่รู้มันไปไหนอ่ะ มันไปไหนไม่รู้เจ
แชทกูก็ไม่อ่านไม่ตอบด้วย
มันบอกว่าแม่มันไม่มันบอกว่าแม่มันเรียกมันบอกว่าเดี๋ยวประมาณ1 ชั่วโมง 15 นาทีมันจะกลับมา
เกิน
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกระโดดพลาดได้ไงครับคนดูเมื่อกี้คืออะไรอ่ะคนดูพลาดได้ไงอ่ะ
อืม
มีการนัดนะครับทุกคน มากล่องนี้กระโดด wall hop ไม่ใช่
น้อยอ่ะแฟนไม่ตอบฉัน
ไอ้เฮียเอ้ย มาขึ้นไม่ได้ทุกคนขึ้นไม่ได้ น้อยนะเนี่ย โอ้โหตาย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 นี่ไง โอ้โห ไม่นะ อีกสองด่านไปพอ รัดอะไรวะเนี่ย คนอื่นเขารัดได้หมดอันนี้รัดวงจร <laughs> คนอื่นเขารัดได้หมดอันนี้รัดวงจร เยี่ยม อ้าว ไอแมปกระจกนี่เล่นยากว่ะ อ๋อ อุ้ยบางคลิปเกือบแล้วไงทุกคนดู มันจะตายก็เพราะผมนั่นแหละจะเรื่องเล่นท่ายากดู เห็นร่องเลยอ่ะ ดึงดึง เฮ้ย ไปดิ
กูกลัวหลับคาสาย
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ แต่พาไปห้องลับซะหน่อย ไปไม่ได้วะต้องไปก่อน
หลับคาสายไม่มีใครด่าใช่ไหม
มันมีคนทักมันมีคนทักไหนอ่ะคุณ ห้องอยู่ตรงเนี้ย มา
หลับเหนื่อย ง่วง
เออทุกคนอย่าไปสนใจแชทนี้นะ มันเป็นแชทของกลุ่มผม
ถ้าไอโชว์มัน ไอโชว์มึงถ้าบอกไอโชว์ว่าอะไรเดี๋ยวว่าถ้าทำอะไรเสร็จแล้วเข้าสายมาถ้าไอโชว์เข้าสายมาช่วยปลุกกูหน่อยนะ
โอเค
แตง
ดำไป เฮ้ยเฮ้ย อ่ะเรียบร้อย เฮ้ยอีกสักด่านแล้วกันอันนี้เป็น insane ของอีกสักด่านนะคนดู
ยืน
ไม่สัมผัสความรู้สึก insane มานานแค่ไหนละ ไปด่านท้ายจริงๆละ มันเพลินดีอ่ะ
ว่า
เฮ้ยติดกูจิ๊บจิ๊บติดกู มองไม่เห็นเลย ไม่ค่อยอยากรัดทุกคนเดี๋ยวมันไปกระโดดติดคือแล้วหัวระเบิด เล่นดีๆดีกว่าเดี๋ยวอาย เดี๋ยวหน้าแตกกลางงานนี่ไม่รู้นะทุกคน กลัวหน้าแตกกลางงานนั่นแหละ ตรงนี้รัดได้ไหมกล้ารัด
โอ้โหจะร้อง
เป็นไงวะ
เจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ไฟเหี่ยวแล้วนะ
แล้วมันที่จะเจอด้วย
อ่าฮะแล้วไงต่อ กูอัดคลิปอยู่เนาะ
เหตุการณ์ที่ดูในไดอารี่
อุ้ยรันไม่ได้เหรอ มา ดูให้จบแล้วก็ไปละ รันไม่ได้เหรอ ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า